สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bigwhitecampervan โดย MaxusV80 ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงราย เป้าหมายของเราคือ หมู่บ้านดอยช้างนะครับ ตั้งใจจะไปนอน ที่ ร้านกาแฟ amazon พาราไดซ์ ซึ่ง เป็นร้านที่ มีที่จอดนอนแล้วก็วิวสวยงามมาก ค่ำคืนนี้เราจะไปนอนที่นั่น และตั้งใจจะไปทานอาหารอาข่า เป็นอาหารทางวัฒนธรรมของ พี่น้องชาติพันธุ์อาข่า จะมีเมนูอะไรรสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะรีวิว ให้ทุกท่านได้ชมนะครับตอนนี้เราเดินทางไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง ทางแยก ที่จะขึ้นไป หมู่บ้านดอยช้างแล้วนะครับ หมู่บ้านดอยช้างนั้นเนี่ยอยู่ที่อำเภอวาวี ที่เรียกว่าหมู่บ้านดอยช้างเพราะว่าหมู่บ้านบริเวณนั้นนะครับมี ลักษณะคล้ายกับ ตัวช้างนะครับคล้ายกับหน้าช้าง ช่วงสงกรานต์ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมา ดูแลอำนวยความสะดวก เรื่องความปลอดภัย เรามาลุ้นกันนะครับว่า MaxusV80 รถที่บอดี้ใหญ่แล้วก็ ทำเป็นรถบ้าน ก็หนักพอสมควรนะครับ จะขึ้นเขา ทางลาดชันมีปัญหาหรือไม่นะครับเนี่ยตอนต้นของทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างชันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ขึ้นได้ไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมใช้ เกียร์2ครับ ใช้เกียร์2ไต่ขึ้นทางชันก็ยัง ไม่มีปัญหาครับ ท่านผู้ชมดูผ่านกล้องอาจจะยังไม่เห็นความชันนะครับแต่จริงๆแล้ว ทางเนี้ยค่อนข้างชันเลยครับ
8%
นี่ครับความชัน 8% ผมก็ยังคงใช้เกียร์2นะฮะยังไม่ได้ใช้เกียร์1เอาละครับนี่ชันมากเลยครับ ถือว่ากำลังรถเนี่ยค่อนข้างดีครับ เอาละครับโค้งต่อไปจะชันมากนะครับคงต้องรบกวนภรรยาถือ ตอนนี้เกียร์2ก็ยังไหวครับ ต้องส่งนิดนึง เกียร์2ไม่ไหวครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นเกียร์1ครับ เกียร์1มีแรงครับขึ้นสบาย โอ้โหจุดนี้ค่อนข้างชัน วันนี้เราเลือกเส้นทางขึ้นทาง แม่สวยนะครับดอยช้างนี่ขึ้นได้2ทางนะครับ ทางแม่สวยเนี่ยก็คือ เรามาจากจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งตรงสู่อำเภอแม่สวย แล้วก็จะมี ทางซ้ายมือนะครับบอกว่าทางไปหมู่บ้านดอยช้างเราก็เลี้ยวซ้าย ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับ จะขึ้นทางตัวเมืองใกล้ๆตัวเมืองเรียกว่าทางห้วยซ่าน ผมคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองลงทางห้วยซ่านดู แต่วันนี้ทดสอบรถก่อน ถ้ารถขึ้นทางแม่สวยแล้วไม่มีปัญหา ทางลงทางห้วยซ่านก็น่าจะไม่มีปัญหาเช่นกันครับ ในช่วงฤดูหนาวคนจะมาท่องเที่ยวกันเยอะ แต่ฤดูร้อนไม่ค่อยมีคน ขึ้นมาบนดอยช้าง อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหา PM 2.5 แล้วก็อากาศอาจจะร้อนนะครับ แต่เดี๋ยวคืนนี้จะลอง ดูอุณหภูมิดูว่าบนดอยช้างอุณหภูมิเท่าไหร่เวลากลางคืน
อีก10 กิโลถึง
ตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่ Abronzo Coffee ระยะทางเหลืออีก10 กิโล โอเคครับเดี๋ยวเรา ใกล้ๆถึงแล้วจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกทีครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงอบรอนโซพาราไดซ์แล้วนะครับ ทางขึ้นอบรอนโซนี่ก็ชันมากครับ เดิมทีอบรอนโซอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นไปอยู่ด้านบน ด้านล่างก็เป็นโรงคั่วกาแฟ ทางชันมากครับท่านผู้ชมครับ ลองมาดูนะครับ Bigwhite V80 จะไหวไหมนะครับ โอ้โห ค่อนข้างชันเลยครับ ก็คือชันมากครับ ลองอีกรอบหนึงครับ โอ้โห สุดยอดครับ ในที่สุดเราก็มาถึง บนยอดนะครับของ ลานจอดรถอบรอนโซนะครับ ท่านผู้ชมครับดูจุดจอดนอน ที่ ร้านกาแฟอบอนโซพาราไดซ์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคน มาดูที่นอนของเราในคืนนี้ เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นของ ลูกชายคนเล็กครับนะลูกชายคนเล็กนอนตรงนี้ ส่วนแอร์ก็จะ ตกบ้างนิดหน่อย น่าจะนอนสบายนะครับ ผมมีชั้นอ่านหนังสือ ชั้นดริปกาแฟ ชั้นทำงานสามารถนั่งตรงนี้นั่งด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะกั้นไว้ เวลาลูกชายนอนได้ด้วยเพื่อที่จะมีพื้นที่ area เพิ่ม ส่วนห้องน้ำตอนนี้ปิดไว้อยู่นะครับ ตอนนี้จัดเตียงเรียบร้อยนะครับ ผมกับลูกชายคนโตและภรรยาก็จะนอนในห้องนี้ ตอนนี้ดอยช้างประมาณ 25 องศา เดี๋ยวคืนนี้จะถ่ายให้ทุกท่านได้ เห็นนะครับว่าตอนกลางคืนบนดอยช้างอุณหภูมิเท่าไหร่ น่าจะเรียบร้อยนะครับ คืนนี้ที่พักเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ เพราะว่าแมลงเดี๋ยวแมลงเข้า คุณผู้ชมดูวิวครับ นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะตก ช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศดีมาก ได้ยินเสียงจักจั่น เลไรร้องโอ้บรรยากาศมันได้เลยครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อน หน้าร้อนคนไม่ค่อยขึ้น ภาคเหนือไม่ค่อยมาเที่ยวภูเขานะครับ แต่ผมกลับบ้านก็มีโอกาสได้มาพักผ่อนบนภูเขา อากาศดีทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมชอบมาภูเขาตอนหน้าร้อน บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวจะไป รับประทานอาหารเย็นบริเวณร้านกาแฟบอนโซครับ เราไปดูนะครับว่าเมนูอาหารเย็นมีอะไรกันบ้างครับ วันนี้มื้อเย็นนะครับ เราจะรับประทานอาหารอาข่านะครับ เมนูแรกนะครับเป็น ยอดฟักแม้ว นะครับ ผัดจืดๆนะครับ ผมชอบทานจืดๆ ไม่ต้องปรุงมาก แล้วก็ได้ผักกูด ผักทุกชนิดที่ ทำนั้นเป็นผักออร์แกนิก แล้วก็เป็นอาหารสไตล์อาข่านะครับ นี่น้ำพริกครับ น้ำพริกมะเขือเทศพร้อมกับผัก
นี่เป็น
โอ้น่าทานมาก
สับปะรดที่ปลูกบ้านมาก
โอ้ขอบคุณมากเลย
อันนี้แบบอร่อยมากเลยผมกิน
โอ้เป็นคนชอบทานสับปะรดพอดีนะครับ อันนี้ผัดอะไรนะครับพัด
ลาบหอมชู
หน้าหอมชู ต้องทานด้วยอะไรกันด้วยแล้ว เพราะว่าพี่สองคนกินไม่หมดแน่เลย
เอาเลย
ต้องขอบคุณน้องพัดนะครับเจ้าของ
โอ้ย
ร้านกาแฟบรอนโซกับภรรยานะครับ ที่กรุณา จัดมื้อเย็น โอ้โห
ศิลสิริ
หน้าตาดีมากเลยนะครับ
อ๋อ โอเค ครับ
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
เชิญเอาเลย
ทานข้าวด้วยกันครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวเรามาลองลาบหอมชูนะครับ เป็นลาบของ พี่น้องเผ่าอาข่า ทำจากหมูแล้วก็เน้นผักครับ อาหาร ของเผ่าอาข่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผักเป็นหลักแล้วก็เป็นผักออร์แกนิกครับ อร่อยจริงๆน้ำพริกครับน้ำพริกมะเขือเทศ ปกติเขาจะใส่ถั่วลิสงนะครับแต่ผมขอให้เขาไม่ใส่ครับ เพราะว่า ผมไม่ถนัดถั่วลิสง กินน้ำพริก น้ำพริกทำจากมะเขือเทศครับ น้ำพริกต้องกินกับผักลวกครับ อร่อย ผักสดๆแปลงปลูกผักอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ ยอดฟักแมวครับ เน้นแต่ผักนะครับ โปรตีน ก็ได้จากไข่ ไข่นี้เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็จะกินไข่ขาว ไข่แดงไม่กิน <laughs> กลัวคอเลสเตอรอล เดี๋ยวลองชิมผัดฟักแม้ว อยากจะให้ท่านผู้ชมมาชิมนะครับ ในร้านบอนโซ่นอกจากจะมีกาแฟอร่อยแล้ว ยังมีอาหารอาข่า ซึ่งวันนี้เนี่ยยังขาดเมนูเด็ดๆไปหลายเมนูนะครับ เนื่องจากของหมด เช่น ไก่ดำผัดพริกนะครับ แล้วก็มันบด เอาไปตำแล้วก็ใส่หมูแล้วไปผัดนะครับ อร่อยมากครับ เห็นว่าพรุ่งนี้มี เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองสั่งดู ใครผ่านมาดอยช้าง แวะมาร้านกาแฟบอนโซ่ ลองสั่งชุดอาหารนะครับ ทางวัฒนธรรมของชนเผ่าอาข่าดูนะครับ อร่อยมากครับ ขออนุญาตทานต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันต่อนะครับ หลังจากเสร็จแล้วมาดูวิวกันนะครับ พอทานอาหารเสร็จปุ๊บ มีสับปะรด มาเชียงรายต้องกินสับปะรด สับปะรดเชียงรายอร่อยครับ ผมเป็นคนชอบกินสับปะรด อันนี้สับปะรดปลูกเองบนดอยช้าง จากสวนของน้องว่านนะครับ น้องว่าน เอานะครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ทานด้วยกันครับ
ป๊าป๊าครับทำอะไรเหรอครับ
ดูช่อง YouTube ที่ดีที่สุดครับลูก
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
รู้จักช่องนี้ไหมลูก
ก็ไม่รู้จักนะครับ
เอ๊ะ มันชื่อช่องอะไรนะ
บิ๊กอะไรเนี่ยแหละ
<laughs> มันชื่อช่อง Bigwhitecampervan
อ๋อป๊าป๊าชอบมากเลยเหรอ
ช่องนี้ชอบมากเลย
อะไรถึงชอบอ่ะ
ให้ความรู้และได้สาระการท่องเที่ยวด้วย
เนี่ย
เบาๆเบาๆเป็นไงบ้างแอร์เย็นไหม
แอร์เย็นนะแอร์เย็นทดสอบทีวีนะครับท่านผู้ชม ก็ได้นะครับ ก็ดูช่องนี้อยู่ครับ ชื่อช่องเดี๋ยวแป๊บนึงขอรีโมทหน่อย
รีโมทอยู่ที่เฮีย
ขอรีโมทหน่อยนี่นะเราดูชื่อช่องนะ
ตรง
Bigwhitecampervan อ๋อ Bigwhitecampervan นะท่านผู้ชม
ครับผม ไปพร้อมยังเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยาน
โอ้โห
ชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
การันตีไม่เห็นหน้านะ แน่นอน
โอเค ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ คงจะขอตัว นอนพักผ่อนก่อน ในรถ เรา เปิดแอร์ที่ 26 องศา แต่ปรากฏว่า อุณหภูมิข้างนอก ตอนนี้ 22 23 องศา เดี๋ยวตอนเช้าๆจะมาเช็คอีกทีนะครับ ตื่นแต่เช้าเลยว่า อุณหภูมิบนดอยช้างกี่องศา ก็ขออนุญาต ไป พักผ่อนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ ลาแล้วครับ เช้านี้จะพาทุกท่านไปเดินออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ สองหนุ่มก็ยังนอนอยู่ครับ Morning. สบายเลยครับ อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ 21 ลูก ป๊าป๊าเลยเปิดประตูนะ ออกกำลังกายกันครับ เราท่องเที่ยว เชิงสุขภาพ ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ต้องดูแลสุขภาพด้วย การมีรถบ้านก็มีประโยชน์ตรงที่ สามารถที่จะบรรทุก ของอุปกรณ์ อะไรได้เยอะเลยครับ ท่านใดที่ กำลังตัดสินใจจะซื้อ รถตู้มาทำรถบ้านผมสนับสนุนเลยนะครับ ตั้งแต่ท่องเที่ยวมาเนี่ย ไม่ผิดหวังเลยครับ เมื่อคืนก็นอน สบายมากครับ หลับสนิท แล้วมาจอดนอนแบบนี้ บรรยากาศดีแบบนี้ โอ้ มันได้เลยครับ
หมอกเยอะมาก
หมอกเยอะเดี๋ยวต้องก่อนวิ่งเราต้องวอร์มก่อน หนาวจน <laughs> หนาวจนวอร์มไม่ออก
นี่นะครับอุณหภูมิ 21.3 องศา 21 นะเนี่ย ประมาณเท่า ประมาณ 20 ประมาณก็เปิดแอร์ยังไม่เย็นเท่านั้นเลยนะ
เมื่อคืนเราเปิดแอร์26เองอะ
26 27อ่ะ อันนี้ตั้ง 21
โอเค เอาวิ่งกันนะ
โอเค
แม่ไปเดินไหมหรือจะนอน โอเค โอเคไปเดี๋ยววิ่งกัน เดี๋ยวเจอกันครับ ในตอนเช้าครับ ท่านผู้ชมครับ 22 องศา เช้าเช้าอากาศเย็นๆ เรามาดริปกาแฟกันครับ เช้านี้เราดริปกาแฟฮันนี่นะครับ เป็นสูตรการคั่วเฉพาะนะครับ เรียกว่าฮันนี่ โอ้หอมมากครับ หอมจริงๆ
น้องระวัง
ศิลาได้กินไหมลูก
แสดงว่าเราไม่เป็นโควิด
แสดงว่าเราไม่เป็นโควิดเรายังปลอดภัยจากโควิด
ฮันนี่ดีเพรสโซ่
ชื่อเต็มคือฮันนี่
ดีเพรสโซ่
รีเพลสโตอ๋อเพิ่งคั่วใหม่
อ่าใช่
น้องพัดเพิ่งคั่วใหม่เมื่อวานแล้วก็ นำมาให้เราชิม โอ้โห
กิน
ถ้ากลิ่นถ่ายทอดสด <laughs> ให้ผู้ชม ได้กลิ่นเนี่ยคงจะหอมชื่นใจ
ตื่นเช้าๆมา
ตื่นเช้าเช้าดริปกาแฟร้อนๆ โอ้โหกลิ่นมันได้เลยนะครับ
โอ้ป้าดู รับชมสิ
ต้องแพลนช้าๆครับผม
บรรยากาศโอเคเลย รสชาติเป็นไงบ้างครับกาแฟวันนี้
สุดยอดแห่งรสชาติเรามาอยู่ในที่ เรียกว่าเป็นศูนย์กลางแห่งกาแฟประเทศไทย บนดอยช้าง มีแบรนด์มากมายกว่า 20 แบรนด์ แต่ละแบรนด์พยายามพัฒนาคุณภาพกาแฟ ทำให้ ผู้บริโภคนะครับ ได้ดื่มกาแฟที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะแบรนด์อบอนโซใช้กาแฟออร์แกนิก มีวิธีกรรมวิธีในการคั่วที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองทำให้รสชาติกาแฟ เมล็ดกาแฟ การ blend กาแฟมีคุณภาพด้วย ศิระฝากให้คุณแม่หน่อยครับ เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะ ดื่มต่อศิระสิริยังเด็กก็เลยยังทานไม่ได้นะครับรอโตอีกนิดนึง
ต้อง นี่โอ้ทำไมเครื่อง น้ำหนักมันเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเป็นแบบดิจิตอล
แต่เวลาดื่มกาแฟที่ดีต้องไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะครับลูก ต้องดื่มกาแฟดำเพียวๆกาแฟก็ถ้าเป็นคั่วอ่อนจะไม่ขมลูกจะอมเปรี้ยวนิดหน่อย
อ๋อ ขม
เหมือนเราดื่มน้ำชา ดีต่อสุขภาพ
อ๋อนี่เคยดื่มน้ำชาแล้ว
คล้ายๆกันครับลูก
เด็กเคยดื่มน้ำชาแล้วสุดยอด
เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ยามเช้าหลังจากวิ่งไปได้ วันนี้วิ่งได้ไม่เยอะครับ วิ่งได้3 กิโลกว่า
ยาก
อากาศ20 กว่าองศา ดื่มกาแฟยามเช้า
22.8 องศาเซลเซียส
สุดยอดจริงๆครับ โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ก็สวัสดี วันสงกรานต์ไทยครับวันนี้วันที่ 13 เมษายนก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ